สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่ม HPVKnowldge.Forcitizens ในรายวิชา SU สามศูนย์หนึ่ง หรือรายวิชา Active Citizen ครับ
หัวข้อกลุ่มของพวกเราคือ HPVKnowldge.Forcitizens ซึ่งในหัวข้อนี้พวกเราจะทำเป็นการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับเชื้อไวรัส เอช พี วี มะเร็งปากมดลูก และให้ความรู้เกี่ยวกับวัคซีน เอช พี วี พร้อมทั้งรณรงค์ให้วัคซีนชนิดนี้เป็นวัคซีนสำหรับทุกคน ผ่านช่องทางโซเชียลที่เรียกว่า Instagram
ที่มาของหัวข้อนี้ก็คือ พวกเราเล็งเห็นว่าในปัจจุบันอัตราการติดเชื้อเป็นมะเร็งปากมดลูก หรือติดเชื้อไวรัส เอช พี วี มีอัตราเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่มีการประชาสัมพันธ์หรือเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในเรื่องนี้มากนัก จึงทำให้คนส่วนมากยังไม่ทราบถึงอันตราย สาเหตุ และวิธีการรักษา รวมทั้งในเรื่องของการฉีดวัคซีน เอช พี วี ยังไม่เป็นที่แพร่หลาย เนื่องจากราคาที่สูง และไม่ค่อยมีใครให้ความรู้ในเรื่องนี้ พวกเราจึงทำการเผยแพร่และให้ข้อมูลในส่วนนี้ เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้อย่างแพร่หลาย
จุดประสงค์ของพวกเราคือ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งปากมดลูก เชื้อไวรัส เอช พี วี วิธีการป้องกัน วิธีการรักษามะเร็งปากมดลูก และเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับวัคซีน เอช พี วี เพื่อรณรงค์ให้วัคซีน เอช พี วี เป็นวัคซีนสำหรับทุกคน โดยกลุ่มเป้าหมายของพวกเราเป็นคนทุกเพศทุกวัย ที่ต้องการเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับเชื้อไวรัส เอช พี วี มะเร็งปากมดลูก และวัคซีน เอช พี วี
ในเพจของพวกเรานะครับ ก็ยังมีการให้ความรู้เกี่ยวกับว่าไวรัส เอช พี วี เนี่ยคืออะไร และสาเหตุ วิธีการรักษาหรือว่าอาการของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมีอะไรบ้าง รวมทั้งเราเนี่ยยังมีการเปิดเผยสถิติการติดเชื้อมะเร็งปากมดลูกของผู้หญิงในประเทศไทยอีกด้วยครับ
นอกจากนี้กลุ่มของพวกเรายังมีการทำอินโฟกราฟิกให้ข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปากมดลูก และกลุ่มคนใดบ้างที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปากมดลูก
และนอกจากนี้กลุ่มของพวกเราเนี่ยยังมีการให้ความรู้เกี่ยวกับวัคซีน เอช พี วี ว่าวัคซีน เอช พี วี เนี่ยคืออะไร มีประโยชน์สำหรับใครบ้าง และใครสามารถรับวัคซีนชนิดนี้ได้บ้าง โดยทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปร่วมลงชื่อสนับสนุนแคมเปญนี้ให้เกิดขึ้นจริงได้ผ่านทางเพจของพวกเรา หรือว่าผ่านทางลิงก์ใต้ description ของวิดีโอนี้ครับ
สิ่งที่ได้จากการทำเพจ HPVKnowldge.Forcitizens ได้เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับเชื้อไวรัส เอช พี วี และมะเร็งปากมดลูก ทำให้ผู้คนสามารถเข้าถึงได้มากขึ้น ทำให้ผู้คนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการฉีดวัคซีน เอช พี วี และได้เป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์เรียกร้องให้วัคซีน เอช พี วี เป็นวัคซีนขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับ